โห rodtang มีภรรยาแล้วคำพูดที่หลายๆคนเขาพิมพ์ออกมาก็คือจะอ่อนซ้อมหรือเปล่า
หนูก็ไม่โอเคนะครับว่าไม่มีใครโอเคหรอกเวลาบางทีโดนใครดูถูกมา มวยชายคือจะน่าเชื่อชูตามากกว่า มวยหญิงก็คือแค่แบบเอ้ยต่อยไปหลอกๆไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทางด้านของไอด้าก็หายไปประมาณหนึ่งแล้วก็
ใช่
มีการประกาศออกมาว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้ชกแล้ว
เราเหมือนเราหวังไว้เยอะด้วย สุดท้ายเรากลับมาดันแพ้เราก็เสียใจ
สวัสดีครับผมอองตวนปินโตครับนี่คือรายการ UPPERTALK ครับก่อนอื่นครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยติดตามรายการผมด้วยครับอ่ะวันนี้ครับอยู่กับไอด้าลูกสายกองดินสวัสดีครับสวัสดีครับต้องบอกว่าเป็นนักชกหญิงที่ฮอตที่สุดในโซเชียลและที่สำคัญได้สามีที่โหดที่สุดในในวงการมวยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้คิดถึงวงการมวยไหมเพราะว่าตอนนี้หยุดชกมาเป็นเวลาเกือบปีแล้ว
ใช่ค่ะ ก็มีความแบบเวลาไปเวทีก็อุ๊ยอยากต่อยบ้างว่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสามีขัดนิดนึงก็คือแบบเหมือนไม่อยากให้ชกแล้วเจ็บตัว
แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อำนาจอยู่ในมือของ <laughs> คุณรถถัง
ค่ะ เขาเหมือนเป็นห่วงไม่อยากให้หนูชกแล้วอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไร
ว่าแบบเออแบบเขาก็ชกดูแลหนูได้อย่างเงี้ยก็คือไม่อยากให้เราเจ็บตัวละเอาไปเปลี่ยนเป็นดูแลเขาแทนมากกว่าแบบเออเขาก็ชกมวยเหนื่อยเหมือนกันก็อยากให้เราเป็นรับบทเป็นแม่บ้านเอ้ยดูแลเขานะเวลาเขาเจ็บเขาป่วยไม่ใช่ว่าต่างคนต่างชกพอเจ็บแล้วใครจะดูแลกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ แล้วเรารู้สึกยังไง
ก็ก็ดีนะคะก็เป็นเหมือนเหมือนเราได้เหมือนผันตัวเป็นการเป็นดูแลเขา support เขาดีกว่า
ครับ
ใช่เหมือนเราก็ก็อยู่ในเหมือนเราก็ยังอยู่ในวงการมวยอยู่ดีอ่ะเหมือนได้ซ้อมบ้างได้อยู่กับพี่กับน้องกับกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ย้อนกลับไปคือไอด้าไปอยู่ในทัวร์นาเมนต์ RWS เป็นทัวร์นาเมนต์แรกในประวัติศาสตร์ที่
ใช่ค่ะ
มีเงินรางวัลสูงถึงหนึ่งล้านบาทของมวยหญิงครับ
ค่ะ โอ้โหหนูรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นแบบนักมวยหญิงที่ได้ก้าวสู่เวทีมวยราชดำเนินซึ่งไม่เคยมีมวยมวยหญิงเลยแล้วเราเป็นคู่แรกที่เปิดหัวแล้วแบบเป็นอะไรที่ตื่นเต้นประวัติศาสตร์บวกกับหนูชนะได้ชัยชนะกลับมาอีกด้วยแล้วแบบดีมากๆเลย
อืม แน่นอนไอด้าก็เป็นหนึ่งในนักชกที่หลายๆคนมองว่าโอ้โหยังไงก็ต้องแชมป์
ใช่ค่ะ
แต่แล้วแน่นอนก็มาเจอความผิดหวัง
ค่ะ
ไม่ได้ทะลุไปถึงรอบชิงไปพลาดในรอบสี่คนสุดท้าย
ใช่ ใช่ค่ะเราเหมือนเราหวังไว้เยอะด้วยแล้วก็เลยผิดหวัง
อืม อืม
มากๆแล้วก็ fight นั้นร้องไห้ร้องไห้แบบหนักมากๆเพราะรู้สึกว่าเราต้องผ่านตรงเนี้ยได้แต่ว่าสุดท้ายเรากลับมาดันแพ้เราก็เสียใจเสียใจมากแต่ว่าก็ลุกขึ้นเดินต่อ
อืมแต่แน่นอนว่าหลังจากไฟนี้ก็ทางด้านของไอด้าก็หายไปประมาณหนึ่งแล้วก็
ใช่
มีการประกาศออกมาว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้ชกแล้วเพราะว่าพี่รถถังก็บอกว่าพอแล้วไม่ต้องชกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ก็หนูก็คิดว่าน่าจะจริงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนหนูก็ช่วยอ่าเป็นเหมือนซ้อมออกกำลังกายมากกว่าก็คือชกได้เป็นบางครั้งบางคราวก็ถ้าแบบมีฉุกเฉินที่ไปต่อยแทนได้นะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสแบบเป็นชกคอนเทนต์อะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีเพราะว่าคุณพ่อหนูก็มีจัดมวยอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะแบบเอ้ยพ่อเสนอหนูต่อยหน่อยแบบ
ครับ ครับ อ่า
ต่อยเอาคอนเทนต์เอาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอาจจะมี
แปลว่าอาจจะไม่ได้เป็นการแข่งขันแบบชกจริงแต่ว่าก็ยังมีการโชว์ตัวยังมีการแบบขึ้นเล่นเชิงอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่
เรารู้สึกว่ามันมันวงการมวยมันมันเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนคือถ้าสมัยก่อนนะเราย้อนกลับไปไม่ต้องสิบสิบห้าปีหรอกไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คือนักมวยหญิงจะโดนดูถูกโดนเหยียดย้ำจะไม่มีใครยกย่องหรือนับถือ
ใช่ใช่โหเมื่อก่อนก็คือคนละอย่างค่ะเพราะว่ามวยหญิงกับมวยชายคือจะต่างกันทั้งทั้งเวทีการชกทั้งค่าตัวทั้งหลายๆอย่างคือมันอย่างนี้เลยเหมือนอย่างนี้เลยเพราะมวยชายจะมีหน้าหน้าเชิดชูตามากกว่าแบบต่อยมวยชายเป็นแข็งแรงนะมวยหญิงก็คือแค่แบบเอ้ยต่อยไปหลอกๆไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้เหมือนมันเป็นยุคนี้มันก็ต้องยุคของผู้หญิงแล้วค่ะผู้หญิงมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการแบบอยากที่จะโชว์ฝีไม้ลายมือของมวยไทยเนี่ยว่าแบบมวยหญิงก็ทำได้นะไม่จำเป็นต้องมวยชายแต่เราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของอ่าร่างกายนิดนึง
โอ้แต่หลาย
อยาก
fight ที่เราได้เห็นหรือว่าใครที่ได้สัมผัสการชกโดยเฉพาะในรายการ RWS จะเห็นเลยว่าโอ้โหความเดือดก็ไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่
จริงๆอยากรู้ว่าย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เราชกมวยตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างที่บอกว่ามวยหญิงก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเลยทำไมเราคิดว่าแบบไอ้ฉันก็อยากจะเดินในเส้นทางนี้
ใช่ค่ะ ด้วยความที่หนูเติบโตมาในอ่าวงการมวยด้วยค่ะคุณพ่อมีค่ายเป็นของตัวเองหนูได้คลุกคลีกับวงการเนี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนมีความผูกพันในในเหมือนเรารักไปเลยในตัวอย่างเงี้ยก็เหมือนมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งคิดว่าเออเราอยากจะเด่นดังมีชื่อเสียงเราต้องเหมือนต้องสร้างตัวเองละเหมือนต้องแบบคนนี้มันแข็งแกร่งจังเลยเหมือนผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เอาคืนตอนนี้แหละ เออ ได้เวลาเอาคืน นี่
ในออนไลน์สองคนนี้ก็คือดังมากๆอ่ะมันมีเครียดบ้างไหมที่แบบคอมเมนต์ที่มัน
โอ้โห
ติดลบเพราะแน่นอนความคือตอนที่เปิดตัวออกมาแรกๆเลยอ่ะโอ้โหrodtangมีภรรยาแล้ว
ค่ะ
คำพูดที่หลายๆคนเขาพิมพ์ออกมาก็คือจะอ่อนซ้อมหรือเปล่าซึ่งความกดดันนี้ก็น่าจะมาอยู่ที่ตัวเราเองด้วยเพราะมันก็เหมือนเป็นการดูถูกเราด้วย
ใช่อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบเช็คคอมเมนต์ทุกโพสต์แบบเวลาบางทีใครเอาข่าวไปลงแบบเนี้ยค่ะก็จะดูเม้นต์พูดถึงเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยหนูก็ไม่โอเคนะครับว่าไม่มีใครโอเคหรอกเวลาบางทีโดนใครดูถูกมาแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะความคิดคนเรามันต่างกันแต่ส่วนมากอะ rodtang เขาคือจะแบบไม่ต้องไปสนใจหรอกเราก็ใช้ชีวิตของเรานี่แหละแล้วใครจะมาดูถูกอะไรก็ปล่อยไปว่าเราก็ต้องแบบเหมือนคำนึงถึงเราด้วยว่าเออบางทีบางเม้นต์มันก็เม้นแค่เอาสนุกเฉยๆแล้วก็เออทำใจไป
อืม ครับ
โอเคเท่าไหร่
ไอด้าก็ถือว่าเป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคน
ค่ะ
เวลาไปไหนมาไหนแล้วพูดถึงนักมวยหลายๆคนก็จะรู้จักโอ้ยพี่ไอด้าพี่ไอด้าเรารู้สึกยังไงที่แบบโหยกระแสตอบรับของเราเนี่ยออนไลน์มันดีขนาดนี้
ค่ะรู้สึก รู้สึกดีใจค่ะที่อยากมีคนติดตาม มีคนแบบเห็นในเวอร์ชั่นของหนูในแบบที่ที่หนูเป็นอย่างเงี้ยแบบบางทีเราไปไหนมาไหนทำอะไรก็คือแบบอุ้ยไอ้หน้าบางทีไปกับรถถังก็แบบโหมีคนชอบติดตามขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆ
ครับ แน่นอนในปัจจุบันนี้สำหรับหลายคนที่รู้จักไอด้าจะรู้จักสองมุมมุมหนึ่งก็คือไอด้าที่เป็นนักมวยระดับโลกส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือไอด้าภรรยาของคุณรถถัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากไม่จะไม่ถามว่ารู้จักกันได้ยังไงเพราะว่ารู้อยู่แล้วแหละเราไปตามจีบรถถังใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่เชิงค่ะตอนนั้นหนูแค่แบบติดตามเขาอย่างเงี้ยเห็นแบบอุ๊ยรถถังชื่อมันแว่วๆในหูหนูตลอดเลยแบบใครเนาะพอเราไปส่องอุ้ยเขาต่อยเก่งจังเลยดุดันแบบแล้วหนูเป็นนักมวยด้วยตอนนั้นหนูก็แบบเออชอบสไตล์การชกเขาเนาะแบบก็เลยเอ๊ะแกล้ง
อืม
add add ไปเราอยากมีเป็นเพื่อนอยากติดตามเขาอย่างเงี้ยชอบในสไตล์ของเขาดูแบบเป็นคนติดดินเป็นคนแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อืมแล้วพอได้เป็นแฟนอ่ะ
<laughs> ก็ตลกเป็นคนตลกกับเราอย่างเงี้ยก็คือทำให้เรายิ้มได้ตลอดเวลา
อืม
น่ารักน่ารักเป็นคน
ใช้ความรุนแรงไหมรถถังใช้ความรุนแรงกับเราไหม
ไม่นะคะก็จะมีแค่แบบทะเลาะกันก็จะมีแบบปากเสียงกันนิดหน่อย
ถ้าอย่างนั้นถามอย่างนี้ดีกว่าเราใช้ความรุนแรงกับรถถังไหม
น่าจะไม่เหลือนะ
<laughs> สรุปไม่รู้ต้องสงสารใครดีฮะ
<laughs> ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังครับว่าการเป็นแฟนกับนักมวยเนี่ยมันดียังไงครับ
มันก็ <laughs> สนุกคือเหมือนเหมือนเราเล่นแรงได้หนูชอบเล่นแรงอะเล่นกับผู้ชายแบบต่อยกันอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ
รู้สึกแบบมีอ่ามีสามีเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแบบเป็นคนในครอบครัวเราแบบเราเล่นได้ทุกอย่างเล่นแรงเล่นนู่นเล่นนี่แต่บางทีถ้าเขาเล่นแรงกับหนูกลับหนูก็จะงอน
ครับ
<laughs> หนูก็จะงอนเขา
อ่าช่วยยืนยันครับว่านักมวยเจ้าชู้หรือไม่
ค่ะ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดา
เขาอยู่หลังกล้องฮะ
ใช่
แล้วคนที่มาเจาะแจ๊กับพี่รถถังมีไหมฮะ
อ๋อก็มีแต่ส่วนมากจะเป็นพวก เอฟ ซี บางทีแบบมากดรักกดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแล้วแบบ
แป๊บนึงไอ้คำว่าเราจะเห็นเราเห็นยังไง
บางทีเขาเป็น
เขามีทุกอย่างผมพี่ ยังไม่ได้ผมเลยเรียกมาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนะครับแปลว่าคุณมีรหัสคุณเช็คโซเชียลมีเดียของรถถังเพราะอะไร
ใช่ใช่ เพราะว่าหนูคิดว่าการที่เราเป็นสามีภรรยากันเนี่ยเราต้องให้ความไว้วางใจกัน
ครับ อืม
ถึงทุกอย่าง Facebook ไอ จี ทุกอย่างที่เป็นของคุณน่ะต้องตกอยู่ของเรานะแบบเราต้องมีหน้าที่แบบเออคอยดูแต่หนูก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่เคร่งอะไรขนาดนั้นก็คือแบบก็เช็คบ้างแต่ก็ไม่ได้อยากแบบเอามาคิดอะไรมากมาย
ครับ
<laughs> ใช่
เช็คบ้างแปลว่ายังไงฮะเช็คอยากรู้นิยามคำว่าเช็คบ้างคือ
ก็ก็เช็ค
มาบ่อยดีกว่า
อ่ะคือเดือนละครั้งหรือ
<laughs> ไม่ทุกวันค่ะพี่
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันทุกวันเขาไม่เรียกว่าเช็คบ้าง
<laughs> ใช่หนูหนูก็แบบดูตลอดเนี้ยบางทีบางทีเผื่อมีงานมาอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่มั้ย
รถถังรถถังบอกว่างานเข้าตลอดเลยทีนี้
<laughs> <laughs>
rodtang มีมุมอ่อนแอกับเราไหมหลายคนจะเห็นrodtangเป็นแบบไม่มีความรู้สึกโดนต่อยโดนเตะแค่ไหนก็อึดทนแต่กับเราล่ะ
ก็มีมีบ้าง แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่เวลาเขาอ่อนแอเนี่ยเรื่องบางเรื่องแบบเหมือนเขาเครียดมาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบแบบไม่อยากให้หนูรับรู้เพราะว่าเหมือนไม่อยากให้เอาเราไปเกี่ยวในเรื่องของความทุกข์ด้วยอะไรเงี้ยหนูก็บอกเขาตลอดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราเราเราอยู่คู่กันแล้วนะเราต้องแบบคุยคุยกันเรื่องแบบอ่อนแอบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแบบไม่อ่อนแอให้หนูเห็นอย่างเงี้ยแต่เหมือนอยากร้องก็คือแบบไม่ไม่ไม่ร้องให้เห็น
เรื่องแบบไหนบ้างที่จะทำให้สามีของเราเขาอ่อนแอ
ก็อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวการใช้ชีวิตอะไรของเขาอะแบบเหมือนหน้าที่เขารับผิดชอบบางทีเขาเหมือนไม่ได้ดั่งใจของเขาเขาก็แบบเอามานอยเองเอามาแบบคิดเองแล้วก็ไม่บอกเราอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามแบบเอ้ยบอกได้นะอยากให้เขาสบายใจ
เราภูมิใจในตัวrodtangยังไงบ้าง
อ่าภูมิใจในตัวเขาค่ะก็เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบสูง คนละเอียดอ่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเหมือนพ่อหนูเลยแบบใช่แล้วก็เป็นคนน่ารักเป็นคนอ่อนอ่อนเขาเรียกว่าไงอ่อนโยน
อือฮึ
ต่อต่อหนูแบบว่าเออเป็นคนที่ จิตใจดีใช่ชอบช่วยเหลือคน
และหลายคนอยากรู้ว่า สองคนนี้จะมีลูกกันไหมมีแผนไหม
มี มีค่ะคิดไว้แน่นอนว่าหนูอยากมี
อยากมีลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
<laughs> ก็หนูว่าได้หมดสำหรับตัวหนูแต่ว่าของrodtangเนี่ยอยากอยากมีลูกผู้ชายเพราะว่าจะให้ชื่อสลาตัน ชื่อเป็นชื่อนักบอลที่เขาชอบใช่ใช่
ชื่อนักบอล ถ้ามีลูกแล้วลูกจะต้องต่อยมวยไหม
ส่วนตัวหนูอยากให้ฝึกไว้แบบป้องกันตัวเองต่อยมวยก็ได้แต่ของrodtangคือไม่ไม่อยากให้ชกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะชกเจ็บตัวหมดละก็อยากพอมีลูกก็อยากให้ลูกได้เรียนดีๆได้อยู่ในสังคมดีๆไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบพ่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเป็นลูกผู้หญิงล่ะ
ก็ได้นะคะผู้หญิงก็ต้องแข็งแกร่งเหมือนแม่เลย
<laughs> หลายคนมองว่าชีวิตของไอด้าคือความใฝ่ฝันของผู้หญิงหลายๆคน
<laughs> ค่ะ
เราได้สามีที่น่ารักเราได้สามีที่มีชื่อเสียงแถมจะมีเงินอีกโอ้เราแบบเคยคิดไว้ไหมว่าชีวิตเราจะจะเป็นแบบนี้จะมาถึงจุดนี้
ไม่ไม่เคยเลยค่ะเพราะหนูคิดว่าเออตอนแรกที่ยังไม่ได้แต่งงานก็คิดว่าเออตัวเองจะ ทำหน้าที่ในการชกมวยให้เต็มที่เป็นแชมป์เป็นมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งพอได้มาเจอสามีก็ทำให้รู้ว่าแบบเออเราเรามีคู่ครองแล้วนะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบเนี้ยแบบที่เราไม่เคยใช้บางทีบางที่เราไม่เคยไปหรือเราได้ไปเขาพาเราไปทุกๆอย่างแบบรู้สึกดีค่ะซึ่งหนูก็คิดว่าโอเควันนี้เราเราเจอละเราเจอคนที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องเราแล้วก็เราจะอยู่คู่กันอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันไม่ว่าจะไปที่ไหนยังไงคือหนูมีแผนไว้ว่าปีหน้าอย่างเงี้ยคือจะมีการทำพอหนูซื้อที่ไปแล้วทำแบบค่ายมวยแล้วก็เปิดร้านอาหาร
ครับ
คาเฟ่
อืม
ใช่แถวแถวบ้านหนูนี่แหละค่ะ
อ่าโอเคงั้นสุดท้ายก็อยากให้ไอด้าช่วยฝากกับแฟนๆหน่อยว่าที่อยากติดตามไอด้ารวมไปถึงไอด้าrodtang
ได้เลยค่ะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามทุกช่องทางโซเชียลของ ไอด้า เลยนะคะตอนนี้ก็ฝากอ่าจะทำ YouTube ด้วย YouTube ใหม่ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตกับrodtangสองคนใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามช่อง
อืม โอเค
YouTube ด้วย
อ่าได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแท็กให้ให้คนได้เข้าไปติดตามว่าขอบคุณมากๆนะครับไอด้าครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบมากวิ่งเก่งเขาคุยเก่งนะบ้านนี้คุยเก่งทุกคนเลยอ่ะ